ทนายเดชาซัดหน้าที่สว.ต้องโหวตตามเสียงข้างมาก สมัยปี 62 ยังโหวตให้ประยุทธ์ ทนายเดชาซัดสว.เสรี ลุยฟ้องกลับ กล้าวหน้าที่สว.ต้องโหวตตามเสียงข้างมาก เมื่อปี 2562 ก็โหวตพลเอกประยุทธ์นั่งนายกรัฐมนตรี วันที่ 18 กรกฎาคม ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้เดินทางไปยื่นฟ้องกลับนายเสรีสุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภา หลังจากก่อนหน้านี้ สว.เสรีได้ออกมาแถลงข่าวว่าได้ดำเนินการฟ้องทั้งทางแพ่งและอาญา ทนายความชื่อดัง2คน และประชาชนที่แสดงความคิดเห็น โพสต์ข้อความหมิ่นประมาท กระทบต่อธุรกิจของครอบครัวและเครือญาติของสว.ซึ่งทนายเดชาได้โชว์หลักฐานที่นำมาฟ้องกลับ พร้อมกล่าวว่านี่คือคำพูดของนายเสรี ได้พูดบอกว่าประชาชนเป็นพวกอันธพาล ด่าว่าโง่ พวกเห็นต่างทางการเมือง เป็นพวกทำลายชาติ ทำลายสังคม ทำลายวิถีชีวิตที่ดีงามของประเทศไทย คำพูดเหล่านี้ตนมองว่าเป็นคำพูดที่หมิ่นประมาท ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงพร้อมยืนยันว่าเหตุการณ์ที่สว.เสรีนำมาฟ้องนั้น เป็นเหตุการณ์ที่ตนไลฟ์สดแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ตามรัฐธรรมนูญ และข้อความคำพูดที่ใช้ในการไลฟ์นั้น ตนไม่เคยเอ่ยชื่อสว.คนใด แต่กลับมีคนร้อนตัวมาฟ้อง อีกทั้งทุกอย่างที่ตนพูดเป็นความจริงทั้งที่บอกว่าเงินเดือนของสว.นั้นมาจากภาษีประชาชน ต้องรำลึกบุญคุณของประชาชน ต้องเป็นกลางและฟังเสียงของประชาชน และต้องหนักแน่นยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน เพราะเป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานของตำแหน่งสว.รวมถึงการที่ตนพูดว่าสว.บางคนนั้นเผด็จการก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร และยืนยันว่าทุกสิ่งที่ตนพูดในไลฟ์สดนั้นเป็นสิ่งที่พูดแทนใจคนดู นอกจากนี้นายเดชายังพูดถึงหน้าที่ของสว.ว่าต้องโหวตตามเสียงข้างมาก เพราะเมื่อปี 2562 สว.ที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมา ก็มีการโหวตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมากขณะนั้น แต่ทำไมในปี 2566 ถึงไม่โหวตตามเสียงข้างมากของประชาชนที่เลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และบอกว่าการที่ไม่โหวตตามเสียงข้างมากนั้น สว.ไม่เคยเห็นหัวประชาชนเลย